กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีเสาร์วันจันทร์วันที่1นะครับ มื้อนี้ขอให้เป็นเสาร์ที่สดใส ขอให้เป็นเสาร์ที่ราบรื่นขอให้เป็นเสาร์ที่ โชคที่หมานของ FC สุขุสุคนนะครับ พบเจอกันเสาร์นี้นะครับคือเก่าเหมือนเดิม แนวทางนะครับวันหวยออก ที่แอดวิไลบอกนะครับจะคัดสรร ให้ FC ได้ติดตามกันทุกสำนัก ตอนนี้นะครับตัวเลขแนวทางสบาส่งมาให้เมื่อคืนนี้ลงให้ยังบ่เบิดนะครับ แอดวิไลจะรีบคัดสรรลงให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ ครับตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลจะนำเสนอเช้านี้นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทาง นะครับของแม่ FC ลพบุรีนะครับ หลังจากปล่อยน้องเมยาไปแล้วนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ มื้อนี้ถ้ามีหลายแอดวิไลก็จะปล่อยถึง เที่ยงกันเลยนะครับเราก็รอติดตามกัน นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ได้ติดตามกันหลายสำนักแน่นอนนะครับ แล้วก็ งวดนี้นะครับ FC ลูกกันดีนะครับเป็นสัญจรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับช่วงบ่ายๆเข้ามาลุ้นกัน ครับมาลุ้นกันว่าตัวเลขแนวทางที่แอดวิไลติดตามอยู่นี่นะครับ สัญจรงวดนี้จะเข้าจากสำนักนะครับ เขามาลุ้นกันช่วงบ่ายๆได้รู้ผลแน่นอน หลังจากรัฐบาลประกาศผลทุกงวดนะครับแอดวิไลจะสรุปให้เบิ่งทั้งชุดจับคู่และก็เลขวิ่งนะครับ เขาต้องเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่ง ทุกงวดนะครับ หลังจากรัฐบาลประกาศผล ได้ติดตามกันแน่นอน มาเบิ่งกันนะครับตัวเลขแนวทางของแม่ FC ลพบุรีนะครับ เอามาเบิ่งกันมาติดตามกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ จิบกาแฟไปแล้วน้ำอุ่นไปน้ำ มีปลาทองโกแม่บ้านเพิ่นไปซื้อตลาดในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้ยังมาแน่ อาหารนะครับ เตรียมการ มื้อนี้จังได้กะให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเด้อ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ หลังจาก เหตุการณ์ทางน้ำท่วมหาดใหญ่การลดลงไป ครับมื้อวานนี้แอดวิไลก็มี โอกาสได้โทรไปเล่นน้ำ ลูกหักนะครับอยู่ทางคุณนะครับก็ถือว่าปลอดภัยนะครับหลังจากติดต่อบ่ได้หมู่บ้านก็โทรไปเล่นน้ำก็ ท่วมอยู่แห่งบ่ไว้ถึงสาหัสนะครับแถวไอ้ที่บ้านพักเพิ่นอยู่นะครับลูกหักทาง เป็นคนดอยนะครับทางเชียงรายเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ โรงงานเซฟสกินนะครับกับปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปรับปรุงสถานที่อยู่ ได้รับความเสียหายหลายอะไรอย่างที่เฮาเบิ่งข่าวไปนะครับ กะ สำหรับการสูญเสียงวดนี้ก็บ่หน่อยนะครับในตัวหาดใหญ่นะครับตามเบิ่งข่าวกะ มีผู้ เสียชีวิตหลายพอสมควรเฉพาะในตัวอำเภอหาดใหญ่นะครับ ตัวเลขแนวทางแม่ FC ลพบุรีครับเสาร์นี้ประเดิมกันเลยนะครับ เอาวิ่งนะครับจะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับวิ่ง 9 กับ 2นะครับ9 กับ 2ถ้าแอดวิไลเบิ่งแล้ว เลขวิ่งนี่ชนกันกับตาจันนะครับของแม่ FC ลพบุรีของตาจันวิ่ง2 กับ 9ของแม่ FC ลพบุรีนะครับวิ่ง9 กับ 9 <coughs> กับ 2นะครับ <coughs> เป็นล่างเหมือนกันนะครับ มาเบิ่งเลขติดนะครับอยู่ที่เลขติดจะเหมือนกันไหมนะครับ เลขติดนี่บ่เหมือนนะครับเลขติดของตาจันจะมี6 4 7ชนกันอยู่ที่6นะครับของแม่ FC เนี่ยเลขติด จะมี8 0 6อ๋อนะครับนี่น้องภูผาลุกมาแล้วน้ำบลูก ฟิงไฟ806นะครับ806ชนกันที่6นะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ จับคู่ครับ98 90 96 28 20 26ตัวกันนะครับกันจะมีอยู่2ตัวนะครับ FC ตัวกันจะมีอยู่2ตัว กัน 92 กับ 86 ครับนี่คือตัวกันนะครับของแม่ FC ลพบุรี สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ FC ลพบุรีนะครับ ก็คือเพิ่นบ่ได้วงกลมมาให้แอดวิไลนะครับแอดวิไลก็ต้องนำเสนอแบบนี้นะครับไม่มีตัววงกลมคัดสรรเอาเลยนะครับ FC เพราะว่า เพิ่นบ่ได้วงกลมมานะครับสบาส่งมาให้บ่มีตัววงกลมนะครับ ก็สามารถ คัดสรรเอาเลยครับวิ่ง 9 กับ 2 นะครับชนกันกับตาจันนะครับเลขวิ่ง แล้วก็เลขติดนะครับเลขติดจะมี 8 0 6 ชนกันที่ 6 นะครับเลขติดชนกันที่ 6สำหรับแม่ FC ลพบุรีจะมีจับคู่ครับมี 98 90 96 28 20 26 กันที่ 92 กับ 86 นะครับ มักชอบแคปหน้าจอกันนะครับ แนวทางแม่ FC ลพบุรีนะครับ เสาร์นี้เอามาฝากกันเสาร์วันหวยออก ช่วงบ่ายๆเข้ามารอลุ้นกันว่าตัวเลขแนวทางของแม่ FC ลพบุรี นะครับเป็นตัวเลขแนวทางสายงานจากฉบานะครับเพิ่นส่งมาให้ นะครับแอดวิไลกะเอามานำเสนอฝาก FC ทางช่องกัน สำหรับเสาร์วันหวยออกนะครับ ครับฝากแชร์ออกไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเสาร์นี้นะครับแม่ FC ลพบุรีแอดวิไลจะจากลา FC กันไปรอคลิปหน้านะครับ ตอนนี้แอดวิไลเบื้องไล่แล้วนะครับซองวันหวยออกมาแล้วนะครับ สายด่วนวันหวยออกก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ แอดวิไลเช็คเบิ่งในไลน์ในโทรศัพท์เคียงนี้นะครับ มาแล้วส่งมาแล้วนะครับสำหรับ ซองวันหวยออกนะครับ แล้วก็สายด่วนวันหวยออก เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งคลิปนี้จากลากันไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ